สวัสดีค่ะที่นี่เปรมปรีดิ์นะคะวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงเรามาทำกระทงนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราไปลอยกันนะที่วัด นะนี่กระทงค่ะ ที่ทำเสร็จแล้ว ก็จะมีของเด็กๆนี่คะเด็กๆเขาทำมาจากโรงเรียนกันค่ะ เปิดตัวแบบ ที่ทำกลีบดอกก็จะเป็น กลีบกระทงทำมาจากใบอะไรนะลูก ใบดอกเข็มไหม สวยดอกเข็ม บรรยากาศเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในการทำกระทงของวันนี้กันนะคะ แม่กำลังทำ ทำกระทงกัน <laughs> กว่าจะได้ทำ มาเริ่มเลยดีกว่านะกระทงพี่หยก พี่หยกได้กระทงแล้วแม่ยังไม่ได้กระทง มานี่มานั่งดูแม่ทำนี่มา โอ้มานั่งดูแม่ทำกระทงดีกว่า เออนี่ไงไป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  อันนี้เราใช้ไอ้ใบดอกต้นอะไรนะ วาสนา ปึ้งมาอยู่ เออ เงื่อนอยู่ไหน ได้แล้ว ค่อยๆทำ
ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะ เร่งมือนิดนึงนะคะเพิ่งจะเริ่มชั้นแรกชั้นแรกก็ใช้เวลา แล้วก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งค่ะกระทงเราจะทำทั้งหมด2ชั้นค่ะเดี๋ยวขอเร่งมือนิดนึงนะคะ
แฉะมาแล้ว อร่อยไหมคะ ไม่อร่อย แม่ทำกระทงต่อกันนะ
กลีบกระทงชั้นแรกยังไม่ไปถึงไหนแล้วค่ะตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาแล้วค่ะ กระทงของเราวันนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณ 3-4 อันไม่รู้ว่าจะทำได้ตามเป้าหรือเปล่านะคะ
จะได้กระทงจะเป็นกระทงไหมของแม่มันเนี่ย
ของหนูเป็นแล้ว
ทำให้ยายด้วยนะ
ของหนูใหญ่มาก แม่ก็
ดอกเหลือปะ
ไม่เหลือ
ดอกก็ไม่เหลือ
ปลาหนูจะได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอาดอกบานชื่นที่บ้านเนี่ยใส่เอา
แม่ดอกที่เหลือหนูได้ใช้นิดเดียวอ่ะ ก็เลยมีแต่สีแดงเพราะว่าเพื่อนมันเอากันไปหมดแล้ว กว่าเพราะหนูทำกีบอันนี้กว่าจะเสร็จเนี่ยแม่ เนี่ยกีบเนี่ย แม่กีบมันจะหลุดอ่ะมีตะปูปะ ขอหน่อย แม่ขอยืมตะปูหน่อย แม่ ตะปูมา
เสร็จแล้วหนึ่งชั้น แปลกๆนะ เหมือนมันไม่เท่ากันเลย
แม่เข็ดอันนี้ที่หนู
ใช่ใช่
ต้นอยู่
น้อยๆปะ
ก็แล้ว
โอ้ยโอ๊ยไม่ต้องไป
อยู่ๆอย่ามา
เหยียบไม่ได้ไปงานกระทงนะ
แม่หนูอยากเอาดอกออก อยากทำใหม่
ก็สวยเนี่ย
ไม่
มีตั้งหลายอันเลยหยวกเนี่ย
แม่อยาก
ว่าไปทำดิก็เอาของตัวเองออกมาทำ
แม่ อันนี้หนูให้ใครได้ไหม แม่อันนี้
ได้หมดตายายได้หมดจะเอาน้อง
หนูจะทำเองใหม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาเตรียมวัสดุก่อนว่าหนูจะเอาอะไร ยังบอกแล้วหนูเห็นยังเร็ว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 
มันยกไม่ไหว
ไม่ไหวไงไม่ไหวไง
ไม่ต้องแบบนี้เอาแบบนี้แหละ
หยวกจะพังตะกี้มันมีอยู่อันที่ไส้หนูจะอะไรนะ
ไม่ใช่
ไอ้ที่แดงบอก
แม่เอามาให้หนูหน่อย
น้องนะน้อง
น้อง
น้องแป๊บนึงเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเดี๋ยวค่อยนั่งทำโอ้ยเสื้อเปลี่ยน
แม่ระวังมันจะมาถูไทยไทยแม่ถูไทยไทยแม่
มันถูไหมล่ะ เอามันถูกไหมล่ะถูไหม
เห็นมันปลา
เห็นไหมมันถูที่ไหนบอกเนี่ย
แม่ น้ำดอกกล้วยติดตรงหน้าเลย
จะได้ลอยนะคะแม่กระทงแม่จะได้ลอย
ทำกันบ้านนะ
น้องไปเลย
ไม่อยากทำก่อน ไม่ปวดหัวก็ไม่ แม่มันมาตกหัว
วันนี้ยอมไปหนึ่งวันก่อน วันนี้ยอมให้หนึ่งวันก่อน
วันนี้ยอมให้ค่ะ
ยอมให้หนึ่งวัน
วันนี้มี3วิชานะคะ นี่นะคะ
แม่มีแต่ช็อกโกแลตเนาะ
นี่นะคะเป็นไงแม่เยอะไหม
น้องอ่ะ
ทำค่ะทำก่อน วันนี้มี1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5หน้าวันนี้มีการบ้าน5หน้า
หิวไหม เดี๋ยวมีขนมปังนะข้าวต้มอ่ะ พิซซ่ามาทำพิซซ่ากินไหม กูอ่านไม่อยู่ ไปเอา
เฮ้ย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  ลอยกระทงอะไรเราลอยกระทงอะไร ทำไมคุณมาดื้อลอยกระทง แก้ว มาอยู่นี่เอ๊ะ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  ดูทำสองชั้นแม่ เนี่ย หนูจะทำของตัวเองใหม่เพราะว่าหนูทำไม่สวย แม่นักเพื่อนเยอะมาก แล้วก็กำลัง
เขาทำได้อยู่
แม่
ว่าไงคะ
ตอนนี้
แม่ลูกแม่
จัง
ทีนี้พาจินไปลอยกระทงกันค่ะ นะ เดี๋ยวแม่ทำกระทงก่อน เรามันต้องแม่บอก
มาค่ะ กระทงใบที่2ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เร่งมือเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าใกล้เวลาจะไปลอยกระทงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเสร็จไม่ทัน
โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วแบบที่2ของเรา เดี๋ยวธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้มาแปะ ก็จบแล้วนี่วันนี้ทำได้2แบบ ว้าวได้2แบบ ของแม่ได้2แบบนะ พอก่อนเมื่อยเดี๋ยว
ได้เวลาขั้นตอนในการตกแต่งความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปักธูปปักเทียน แล้วก็จะใช้ดอกบานชื่นนะคะ ในการประดับกระทงของเราในวันนี้นะคะ สีสันสวยงามอยู่ค่ะ
กระทงที่อยู่ข้างหลังน้อง
หนูก็ยิ่งกลัวมันมาลัก เวลาเราไม่อยู่แล้วมันก็มาลักเก็บเอาไป กลัวไหมล่ะ
นี่ค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วกระทง สวยไหม
แต่
เสร็จแล้วหนึ่งงาน
แม่ขอลอง
ไม่ได้
แม่
ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ใส่เพิ่งใส่หนูแปลดอกอัญชันหนูไปเก็บอัญชันเลยลูก ไปเก็บดอกอัญชันไป อันนี้ไม่ได้
ขอกรรไกรนี่นะ
เออกรรไกรสีฟ้านี่ ดูพี่สาดิดูพี่สาดูพี่สาดิ
แม่อยากให้น้องเอาอันนี้หนูไป
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม
แม่เอา
ไม่ต้อง
ให้หนูมา
แม่พี่ไม่ถือของดูพี่สาเลยดูพี่สาเลย ดูพี่สาเลย ดูพี่สาเลย ไปดูพี่สาเลย ดูภาษาเลยไปเลยแม่ดูภาษา นี่อัญชันอยู่นี่ไปไหนอ่ะ ภาษาเนี่ย อัญชันอยู่นี่ไปไหน จะบาดมือลูก จะบาดมือค่ะ ฟังกันไหมเนี่ยฟังกันไหมเนี่ย ก็นี่ไงตรงเนี้ย
นอกกำลังหมด หมดแล้วอ่ะมันกำลังขึ้น
มันจะบาดมือเอานะคะ
มันแบบดอกสีม่วงอันเล็กๆไปได้ไหม
ตามสบายเลยค่ะ
อันนี้ แม่จะไปไม่ใช่ละ แม่
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วจ้าไม่เหลืออะไรแล้วจ้า ถอดออกหมดแล้วจ้า
ใคร
พวกเรานี่นะจ้าถอดออกหมดถอดออกหมดแล้วจ้า ค่ะเรียบร้อย
ใจเอามา แม่แต่
นี่ได้ไหม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศในการลอยกระทงค่ำคืนนี้มาให้ชมปิดท้ายกันนะคะ ค่ะ เจอกัน เจอกันตอนลอยกระทงอีกทีนะคะว้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แม่มือแดง
ไม่ไหวละเด็กน้อย นี่เรามาลอยกระทง แม่น้ำปิงบ้านเรา
ยาย ยายลอยแล้ว สายอย่าไปเดี๋ยวตกน้ำลูก
นายกอ่ะ
รอพี่หยก
ทำไมหยกได้ลอย
ยังพี่หยก
ทำไมหยกได้ลอย หยกได้ลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปจะ
ไม่ไปไม่ไปจะตก
แม่ทำไมคนเขา
นี่ไงเขาจะจุดนี่ไง
แม่อยากไปหาหยก
มาตรงมาเออ รับมองทางนู้นมา ตาม
แต่มันบ่มีไข่